ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องทุกๆท่านเนาะทักทายสวัสดีกันช่วงบ่ายๆค่ะคุณพ่อคุณแม่คะบ่ายโมงวันที่ 18 นะคะ วันนี้เนาะเจอกันหลังรัฐบาลให้ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ แนวทางวันนี้ที่จะเอามาฝากทุกคนนะคะ เป็น แนวทางของ น้องเมญ่านะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นของน้องเมญ่าเด้อ นะคะ ผู้ใดอยากเข้า ไปกินไปอยากไปอยู่ในบ้านฟรีๆนะคะ ตามนี้เลยเด้อทุกคนเด้อ นะคะ สักครู่หนึ่งฉบับเปิดเบิ่งข้อมูลของน้องก่อนแป๊บหนึ่ง สิได้บ่ผิดบ่พลาดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ แนวทางของน้องเป็นยังไงนะคะเลขดับประหยัดต้นทุนได้ดีนะคะ ถือว่าเก่งและกะเจ๋งมากๆเลยนะคะ ที่ ประหยัดต้นทุนได้ดีมากๆเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ดับของน้องนะคะเป็นดับตัวตรงบนล่าง5คู่ทุกงวด ในหาคู่นี่โตตรงบ่ออกค่ะนะคะ ตั้งแต่ เริ่มต้นปี68นะคะ นี่ค่ะ ฉบาติ๊กถูกนี่คือเอาอยู่ทุกรอบ นะคะอันนี้เป็นสถิตินะคะตั้งแต่ผลงวดวันที่2มกรานะคะ ก็มาเรื่อยๆนะคะจนถึงงวดวันที่16พฤศจิกายนนะคะตอนแรกฉบาเขียนเป็นตารางเนาะไล่ลงมาไล่ลงมานะคะบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ว่ามันตัวน้อยนะคะมันตัวน้อยฉบากับแม่เปลี่ยนมาเขียนเมจิกเป็นช่องแบบนี้เพราะมันเต็มกระดาษแผ่นนี้แล้วก็เลยมาเขียนแบบนี้ให้รู้สึกว่ามันสิเบิ่งง่ายกว่ากันเนาะ ฉบากะพยายามปรับปรุงอันใดคุณพ่อคุณแม่ว่ามันน้อยมันบ่ดีมันนี่ฉบากะปรับปรุงอยู่ค่ะ เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะบัดนี้มาเบิ่งงวด1ธันวาถือว่าดับอยู่เก่งมากนะคะในปี68ยังไม่หลุดนะแม่นะคะถ้าเกิดว่ามันหลุดอีกงวดหนึ่งหรือ2งวดสิมันหลุดฉบาก็สิบ่เสียใจเลยเด้เพราะว่าหยัง ประหยัดต้นทุนได้ดีมากๆเลยเนาะ อันนี้ฉบาลงคลิปไปแล้วนะคะ ของงวด1 ธันวาเป็นของพี่เซียนดื้อด้านเลขดับนะคะ ดับไปกับล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหมด7สูตรเนาะก็สิมีตัวซ้ำกันเนี่ยถ้าผู้ใดฟังคลิปเบิ่งดีๆก็สิเข้าใจนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอง 50,000ล่างนะคะ ได้มาตัวเดิม4กับ7รอบที่แล้วมา7เหมือนกันได้4กับ7เนาะแล้วก็อันนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ รอบที่แล้ว36ไอ้37ตรงๆ ฟันวิ่งตัวเดียวล่าง3นะคะ รอบนี้ฟัน2นะคะ และก็อันนี้ของพ่อกล้วย เลขดับล่างตัวตรง รอบที่แล้วก็ดับผ่าน อันนี้ก็เอาไปประหยัดต้นทุนเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่เอาประหยัดต้นทุนเบิงอันนี้กาฟี่ค่ะนี่ เข้าไปได้เอามาเบิงของน้องไม่อยากถูกใจเราก็จัดขัดใจเราก็ปล่อยผ่านมื้อนี้ป้าฉบาสิมีคลิปลงให้ทุกคนบ่ตอนนี้บ่ายโมงละยังบ่มีสำนักใดส่งมาให้ฉบาอีกเลยนะคะ ก็มีของเซียนดื้อด้านเลขดับล่างแล้วก็ของน้องเมญ่านี่แหละ เดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งไปอีกเนาะถ้ามีเดี๋ยวฉบาก็มาลงให้คือเก่างวด1 ธันวาเนาะงวดนี้สัญจรนะคะเพราะว่างวดนี้สัญจรอ้าวเลขอยู่ในนี่เป็นเลขดับ เอาไปประหยัดต้นทุน แต่ถ้าใครมั่นใจว่าเลขตัวเองจะออกจะถูกซื้อได้บ่ว่ากันนะคะ อันนี้มันสูตรใครสูตรเรา ถ้าสูตรตัวเองมั่นใจว่าจะถูกจะเอาอยู่ ซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนบ้านเลขรถเลขความฝันเลขธูปเลขอีหยังก็สร้างที่เฮาคิดว่ามันสิออกแล้วมาชนกับเลขดับของน้องก็บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้ซื้อซื้อได้เบิดนะคะอยู่ที่ความเชื่อมั่นในสูตรของแต่ละคนนะคะเมื่อท้องน้องน้องก็เฮ็ดไปตามสูตรผู้ใดที่เคยติดตามน้องก็รอคอยเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนได้ดีนะคะ บางคนก็ไม่ชอบเลขดับเนาะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งคลิปเลขเด่นเลขเด่นคือบ่ลงให้นะคะ บางคนคอมเมนต์ในคลิปเลขดับ รู้แต่ตัวดับเหรอ ตัวจะออกไม่รู้เหรอว่าซั่นอ้าวนะคะ ตัวเด่นเฮาก็ลงให้อยู่นะคะกลับไปหาเบิ่งนะคะบ่แม่นว่าลงให้เฉพาะเลขดับเด้แต่คนที่คอมเมนต์แบบนั้นน่ะบ่ได้ติดตามฉบาดอกเม่นเอาสนุกซื่อๆนะคะแต่ว่าฉบาก็มาเว้าสู่ฟังซื่อๆดอกพอมันจบ8 นาทีบ่มีหยังสิเว้าก็เลยเว้าให้ฟังซื่อๆอ้าวพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วเตรียมสมุดปากกามาจดหรือว่าเตรียมแคปหน้าจอจวดเลยเด้นี่37 12 94 05 83นะ 37 12 94 05 83 โอ้อะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง บ่มักเฮากับปล่อยผ่าน มักเฮากับแคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางมีอยู่แค่นั้นเองนะคะ พิจารณาดูเด้อ
ไผติดสอง
แคปหน้าจอเลยจ้า ทุกคนค่ะ เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะแม่ๆเนาะ เจอกันกับซองบางบอนค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ ส่งมาให้แล้วนะคะ พอดีเลยนะคะ จวดกันต่อนะคะฉบากะยังรอนะคะ เพราะว่าตอนนี้กับบ่ายโมงกว่าๆเราก็รอไปเรื่อยๆเนาะหลายคนก็โอ้ยขอซองบางบอนกันหลายแห้งซอง50,000กันหลายแห้งพอเลขเอามาจับใส่กันมันเข้าเนาะเอารอบนี้เอาได้มาแล้วนะคะ จวดจาดกันต่อเลยนะคะ คลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นำนะคะใครอยากไปอยู่ในบ้านกินฟรีอยู่ฟรีก็เขามาตามนี้ได้เลยเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆจ้าแม่ๆจ้า